ที่กรองตัวจบ กรองได้ทั้งฝุ่น กลิ่น ขนสัตว์ แบคทีเรีย และไวรัส Smartmi Air Purifier สอง ครอบคลุมพื้นที่การใช้งานตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงเก้าสิบห้า ตารางเมตร ห้องเล็กห้องใหญ่เอาอยู่หมดครับ ด้านบนเป็นจอ โอ แอล อี ดี ที่เอาไว้เปิดปิด ปรับโหมดและแสดงผลทั้งระดับ pm 2.5 ระดับ ที วี โอ ซี อุณหภูมิ โหมด แสดงสถานะโหมด ยู วี และการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้อัปเกรดจากรุ่นที่แล้ว ให้มีระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี ที่สามารถกำจัดแบคทีเรียและเชื้อไวรัสได้ มาพร้อมระบบการกรองมากถึง สี่ ชั้น นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อัจฉริยะรุ่นใหม่ Laser Particle Sensor อัปเกรดจากรุ่นที่แล้ว ทั้งเซ็นเซอร์อุณหภูมิและความชื้น เซ็นเซอร์คู่ pm 2.5 pm สิบ และเซ็นเซอร์ ที วี โอ ซี ที่ตรวจจับสารเคมีและกลิ่น โหมดการทำงานของ Smartmi มี สาม โหมดด้วยกัน คือ โหมดปกติที่สามารถตั้งค่าในแอป Smartmi Link ตามความต้องการ โหมดอัตโนมัติ ตรวจจับคุณภาพอากาศโดยอัตโนมัติ และปรับความเร็วพัดลมให้เหมาะสม โหมดกลางคืน Sleep Mode ให้คุณสามารถนอนหลับได้อย่างเงียบสนิท ส่วนเรื่องการทำความสะอาด ฝาบนรุ่นนี้สามารถถอดได้ และไส้กรองสามารถเปลี่ยนได้เมื่อหมดอายุการใช้งานครับ